กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องเนาะพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ ให้พี่น้อง จับตาเบิ่งทางช่องพ่อใจดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พ่อใจดีมากับปูพี่น้องมาเอาแนวทางกับ ต้นตะเคียนใหญ่พี่น้องนี่ครับ นะครับเนาะมาขอแนวทางพี่น้อง ตอนนี้กะเป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้เวลาแล้วพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศต้นนี้ก็บ่ต่ำแต่ร้อยกว่าปีเลยพี่น้องนะครับหาคนกอดบ่หุ่มพี่น้องนะครับ ต้นตะเคียนพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับ นะครับพี่น้องนะครับ
ต้นตะเคียนทอง
ต้นตะเคียนทองเด้อพี่น้องเด้อหาคนกอดบ่หุ่มนะพี่น้องนะนี่ สูงใหญ่อาดหลาดพี่น้อง มาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมี อ่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเวลาหกโมงกว่าสี่ทุ่มหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ก็จะได้เป็นเวลา ได้เลิกได้ย่ามพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องอดใจรอสักครู่ได้พี่น้องเด้อทีมงาน อ่าบ่าวแหลมพ่อใจดีพ่อแต้มเก้าแปดนะครับ นี่ครับ ปูกำลังมาพี่น้องนะครับ นะครับผมปูกำลังมาพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี รอสักครู่นะครับเนาะ หาคนกอดบุหุ่มเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
อันไหนมันน่ะอยู่อยู่น้ำฮะ
นะครับ ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ครับใหญ่แท้ๆเลยพี่น้อง นะครับใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องปูกำลังเข้าไป อ่าเดินเบิง อ่าทิศทางที่สิทำพิธีพี่น้องนะครับ กำลังนั่ง พิจารณาทำพิธีพี่น้องนะครับ ให้ปูเพิ่นพิจารณาเบิงเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยครับผม นะครับผม คำแรง ได้เวลาได้วิธีพี่น้อง นะครับผม นะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง อ่าเจ้าปู่เจ้าตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนี้จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ช่องพ่อใจดี ถูกหวยด้วยเบอร์มีโชคมีชัยไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตอนนี้ปูกำลังสิทำพิธีกับอ่า สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้เนาะกับเจ้าปู่เจ้าตาพี่น้องนี่ก็คือต้นตะเคียนทองประมาณร้อยกว่าปีได้พี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่นมาทำพิธีมาเอาแนวทาง ให้พี่ให้น้องมาขอบุญบารมีเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง
มาแล้วก็ให้ มีโชคมีลาภมันมัน
เอฟซี ทางช่องพ่อใจดีถูกหวยรวยเบอร์
อ่า ให้ได้เที่ยวมาบ่อยๆเนาะ
เนาะพี่น้องนะครับ
บ่ได้มาแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวปู่
เนี่ยครับมาน้ำกัน
รอบนี้
นะครับ
มาแบบมือเปล่าๆเนอะ
เออ
ขาดหมากขาดภูบุรี เออขาดเครื่องดื่มก็แล้วแต่ก็ ลูกหลานก็ขออภัย ขอยกโทษ ให้ คณะทีมงานทุกคนเนอะ ทั้งพ่อใจดีนำ
ครับผมสาธุ
กับแม่อะไรเนาะผู้พามากับลูกกับหลาน
ฝากอาจารย์ไหมเนี่ย พอใจดี ฝากอาจารย์ไหมเนี่ย
อ่าบาดนี้ก็
มาผมเช็ด
บ่าวแหลมเป็นผู้แต่ง
เขาว่าไง เออจะเก็บ
มีน้ำเปล่าๆมาหยอดก็โอเคเอาเช็ดเลยก็ได้ เอารอบนี้
ครับรอบหน้า
ก็อย่างที่บอกนี่นะมันมาคุกคัก
มาคุกคักเลย
รอบหน้าเนื้อปู
ลืม ลืมเลย
ปวารณาไว้ว่า ถ้าโชคลาภหมาน สองตัวสามตัวก็แล้วแต่วันที่เท่าไหร่ฮะเลขออก
วันที่
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งหนึ่งกันยา
กันยา ตรงวันอะไรเนาะบัดนี้ผู้ใดจำได้บ้าง
หนึ่งกันยา
ตรงกับวันอาทิตย์
ตรงกับวันอาทิตย์บ่
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ครับ
วันอาทิตย์นะ
วันอาทิตย์
ซื้อมาสามสิบบาท สามสิบบาทตรงเป๊ะสิปู
แม่พี่น้อง
นะครับ
ตรงอยู่บ่ล่ะสามสิบบาท
ในสถานที่พี่น้อง ต้นตะเคียนทองร้อยกว่าปีพี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับที่ปูสิมาทำพิธี เบิกโชคเบิกลาภเนาะขอโชคขอลาภไปฝาก
อันนี้มาขอเด้อมาขอไม่ได้มาบนเด้อ
เอ่อมาขอ
มาขอ
เอาไปฝากพี่ต้นน้องทั้งช่องเนาะพี่น้องเนาะมานำกันกับทีมงาน
เอามาแผ่
นะครับเนาะเป็นทีมงานเส้นหน้าดีบ่าวแหลมเก้าแปดและก็พ่อใจดีแล้วก็ อาจารย์อ่า พ่อแต้มนะครับเนาะ อาจารย์ใหญ่เพิ่นก็มากับปู่ฤาษีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขอให้พี่น้องเอฟซี
เอาไปเทียนจุดตั้ง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังแรงใจ ทุกช่องนะครับผม
ก่อนมาก่อน
ตอนนี้ปู่กำลังทำพิธีแต่ง ขันหาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
เราก็ไฟใน
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์พี่น้อง
ของยูทูบเบอร์
นะครับ
คนมุยไฟอย่างคงจักอยู่ตัวนี้
ครับพี่น้องเข้ามาครับสัญญาณดีว่าครับพี่น้องที่
ครับทีมงานมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งหกโมงกว่าๆเกือบทุ่มแล้วพี่น้องนะครับเนาะปู่กำลังเริ่มทำพิธีพี่น้องแต่งขัน ให้ ทาง สถานที่ ขอโชคขอลาภเอาไปฝากพี่น้องทางช่องเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องอดใจรอสักครู่ได้พี่น้องเด้อ เอา พี่น้องพิธีกำลังสิเริ่มเด้อพี่น้องเด้อพิธีกำลังสิเริ่มนะครับ พิธีกำลังสิเริ่มนะครับเนาะ พิธีกำลังจะเริ่มพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เซียนนาดีกำลังนำ ดอกไม้ไปถวาย
บนน่ะบนน่ะบนช่องกลางระวังกลาง
นะครับ นะครับผม
ระวังไว้กลางขันห้า
นะครับ
ไปบ่อยู่บ่
บ่ได้ครับ
ก็ขยับสักหน่อยสิขยับองค์ปู่สักหน่อย
อืม
นี่เขามาจับเปิด มือละลา ก็จับลงมาเดี๋ยวจับมือ ขออนุญาตปูยังไง
นะครับกำลังแต่งสถานที่
เออขออนุญาตปู่ขยับขยายสักหน่อย
ขออนุญาตเด้อผู้เวยขออนุญาตว่างสถานที่ นะครับผม เออ นะครับ นี่ก็คือทีมงานรวยลายพี่น้องนะครับ นะครับกำลังทำพิธีกำลังเริ่มนะพี่น้องเนาะ นะครับ
อืมอืมแล้วก็เอามาก่อนปูเลย จากข้างหลังก็ได้ ตรงหน้าปูนะ ได้ปะลงบ่ล่ะ ถ้าบ่ลงก็ต้องไป เออ เอาละอยู่ละ
พี่น้องเบิ่งปู่คนที่ทำพิธีเนาะอ่าพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันพี่น้องนะครับผม
โอ้
เบิ่งไปพร้อมๆกัน
เอาละ
พี่น้อง เอฟ ซี ปู่กำลังทำพิธีเนาะ
ที่เจ้าค่ะ
พี่น้อง
แม่ นาง แล้วก็ปู่ฤาษีกุมารทองก็ดี ที่ท่านใดก็ดี เทพองค์หนึ่งองค์ใดก็ดีที่ มีสติปัญญาและปู่เจ้าตามที่ วันนี้มาขอ เลขมาเบิกเอาเลขมาขอ แผ่บุญแผ่เลข เลขหวยรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าค่ะเอ้ยปู่ รางวัลที่หนึ่งสามตัว
ต้นตะเคียนพี่น้อง ต้นตะเคียนร้อยกว่าปีพี่น้องนะครับผม ได้มาถ่ายทำเอาไปฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะว่าแนวทาง สีโศกสีมัน ให้พี่ให้น้องบ่พี่น้องเนาะคอยติดตามได้พี่น้องเด้อ
อัญเชิญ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 เจ้าข้าอัญเชิญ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  โอมอัญเชิญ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  อัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญ อัญเชิญอัญเชิญอัญเชิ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 ญนิมนต์นิมนต์นิมนต์มาเข้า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  มาเข้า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 
สี่ห้าหกสี่ห้าหก
มาแล้วครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งพี่น้องมา
ปาดมาแฮะ
อ่ะมาแห้งครับผม เบิ่งพี่น้อง
บัตรพี่น้อง
พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
เดี๋ยวน้ำให้รถเนี่ย น้ำ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อ
มาล้างขวดไหม
พี่น้อง
ปูมาเนาะปู
ที่เขียนเขียนเขียน เมจิมา
ปูเอา กระดาษมาแล้วครับ เอาแค่นั้นดี
ปูปูนี่เด้อปู
นะครับ
ใช้มือเลย
ใช้มือปูใช้มือปู ใช้มือปู
อืม อ่าพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อ พี่น้อง
เคยเห็นปูคนมาแห้ง
มาแห้งหลายพี่น้องเอ้ยมาแห้งมาแห้ง
สามหนึ่งแปดสามศูนย์
โอ้
พี่น้องเลย
โอ้โห
ปูมาเอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาปูไหม
มาปู
เอาปูเด้อเอาปูก่อนเอาปูก่อน เอาปูขึ้นเอาปูขึ้น เอาปูขึ้น
เลยได้น้ำมา
เอาน้ำมาน้ำมาน้ำมา
มามา
นั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับ
มาแห้งนะครับ
เตือสิได้แต่ละที่ แต่ละเตือเอามาให้พี่ให้น้องนะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งน้ำกัน นะครับ
ชัดเจนมากพี่น้อง
สาธุเด้อ
นะครับ
ปูอาดามทั้งนั้นเขียน
อ่าตัวบ่เคยเห็นปูมาแห้งแบบนี้
มาแห้งปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เป็นดีก็เปิดทั้งดำไงเนาะปล่อย
นะครับ
โอ้ยเปิดยังไงผมตกใจเนาะ
ออก
ผมก็บ่เคยเห็นปู มาแห้งแบบนี้
โน่
มาแห้งคักมาแห้งแน่พี่น้อง
เอานะครับ
เอฟ ซี
นี่คือคือมาหาปูแห้งนะครับ
นี่ครับคือต้นตะเคียนร้อยกว่าปีแล้วพี่น้องเด้อ
ซึ่งปูเพิ่นอยู่ตรงนี้นะครับ
นะครับ
พี่น้องก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับ
คงจะเห็นกันดีแล้วเนาะเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเอฟ
มาทักทายกับปูแห้ง
ซี อ่ะ
จนปู นะครับพี่น้องก็คงได้ยินกันในในคลิปกันนะพี่น้องเนาะ
นะครับ
นี่ครับ สามหนึ่งแปด กับสามศูนย์
พี่น้อง
นะครับพี่น้องที่เอาไปทั้งพุ่นเนี่ย
ครับผม ครับพี่น้องเอฟ
ปูให้สามตัวกับ
ซี ครับ
เอาพี่น้อง
สองตัว
พี่น้อง
ที่ไปเบิ่ง
พี่น้องเด้อ
เอฟ ซี เห็นบ่ครับผม
แนวทางแต่ว่าอยู่กับปูกันนะครับถ้าประฟัง
นี่ครับ
เป็นดีปู
ปูกัน
ที่ปูทำพิธีพี่น้องนะครับเนาะ
ตัวปูเมีย
กินน้ำกัน
มาแห้ง
เลข
กินน้ำกัน
สามหนึ่งแปดกับสามศูนย์พี่น้อง
อ่ะพี่น้องรัฐบาลไทยด้วยครับผม
เอาพี่น้อง รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าลืมเขียนไว้
มาแห้งและหายพี่น้องนะครับผมแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
แคปหน้าจอ ตรงๆนะ
เอา
เดี๋ยวพ่อใจดีสิไป
ตรงๆเออ
ขณะนี้ก็เวลาประมาณ
อ่า นั่นอีกไข่เบิ้งอีกเทื่อหนึ่งโอ้พี่น้องสวยงามตัวหนังสือก็สวยงามพี่น้อง
สิบแปดนาฬิกานะครับเนาะ คำแล้วเลยนะครับอยู่
นะครับตามหลักปูบ่ได้เขียนสวยงามป่านนี้นะพี่น้องนะ
เรื่องผู้นะครับพี่น้อง
นะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะแคปหน้าจอไว้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
บริเวณคือป่า
สามหนึ่งแปดได้พี่น้องเด้อ กับสามศูนย์พี่น้อง ครับผม
เดี๋ยวไป
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่คือสถานที่ที่มาเฮ็ด
เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง นั่งแค่บาทนะปู
มาทำมาถ่ายทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้แย่งกันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องนะครับเนาะ
ชัดเจนแล้วพี่น้อง สามหนึ่งแปด สามศูนย์นะพี่น้องเด้อ
อันนี้คือตะเคียน ต้นตะเคียนทองร้อยกว่าปีพี่น้องนะครับเนาะก็
อันนี้คือรัฐบาลไทยนะพี่น้อง
อันนี้นี่คือบรู
สิเห็นนะครับ
เพราะว่าปูนี่
มาก่อนนี่พี่น้องว่ามีปูฤาษีอยู่นี่ครับ
บ่รู้มาก่อนเด้ บ่รู้เลยครับนี่
รัฐบาลไทยพี่น้อง
มีองค์ปู่ฤาษีนำอยู่นี่
นะ บ่รู้
ครับ
วันที่หนึ่งกันยายนนะพี่น้องเด้อสองห้าหกเจ็ด
อืม นะครับ บ่รู้เลยครับ
ความ
นั่นมา
นาะครับเนาะ
บังเอิญเป็นไง
ความบังเอิญพี่น้อง
สามหนึ่งแปด
ง่ายครับว่า
นะครับ
สามศูนย์พี่น้องแคปหน้าจอเลยพี่น้อง
นะครับเนาะพี่น้อง
มืดแน่เด้อพี่น้องเอฟ
ครับพอแห้งๆเรื่อยๆ
ซีครับผม
นะครับ
กันนี้ก็คำมืดแต่พี่น้อง
เพราะว่า
คำมืดเลยพี่น้อง
คำมืด
มืด
เอาจังใดกะคอยพิจารณากันพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวพอจะดีสิ
แจ้งไปเลย ครับ เห็นแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะครับ ชัดเจน
อ่า
คือพี่น้องที่
ไป
ให้มาทางนี้แล้ว
ซุ่ม
เขียนให้อีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับเนาะ
ขอลาปูไปก่อนนะครับเนาะ